สวัสดีค่ะแม่กุ้งนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บดอกอัญชันค่ะทำอย่างไรเราถึงจะเก็บดอกอัญชันได้นานนะคะ ในแต่ละรอบที่เราปลูก แต่ตามจริงแล้วอัญชันนะคะ ที่ปลูกหนึ่งครั้งอ่ะ คุณสามารถเก็บได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ นอกจากว่าต้นเขาจะโดนแมลงกัดรากตายนะคะ อัญชันที่แม่กุ้งปลูกนะคะ อันนี้คือรอบสองแล้วค่ะ แปลงอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าวันนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งจะตัด กิ่งที่เป็นกิ่งแก่ออกไป สังเกตอย่างไรว่าเป็นกิ่งแก่นะคะ เขาจะ ระหว่าง ป้องหนึ่งของกิ่งเขานะคะ ระหว่างใบอย่างเงี้ยค่ะ แม่กุ้งใจดูนะคะ ระหว่างใบอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะถี่กันติดกันมากเลยนะคะ แล้วดอกก็จะเล็กค่ะ อันนั้นคือเก็บแล้วก็ไม่คุ้มทุนแล้วค่ะ แม่กุ้งก็เลยตัดทิ้ง ทีนี้ก็รดน้ำมาเรื่อยๆค่ะ ก็ตอนนี้ก็งอกกิ่งใหม่ก็งอกออกมาค่ะ แล้วดอกใหม่ก็ดอกใหญ่นะคะ ดอกสวยค่ะ แม่กุ้งจะให้ดูนะคะว่าดอกใหญ่นะคะ อันนี้นะคะ ดอกใหญ่นะคะ ดอกใหญ่มากนะคะ แล้วก็สมบูรณ์กว่าครั้งนั้นค่ะ ครั้งที่ป้องมันเล็กๆนะคะ แล้วอัญชันนะคะ ถ้าช่วงไหนที่แมลงลง แล้ว ไม่ได้เก็บนะคะ อย่างหนอนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะลง แม่กุ้งแนะนำว่าถ้าอย่างลงมากๆแบบ เยอะๆเลยอะค่ะ แม่กุ้งแนะนำว่า ให้ตัดนะคะ ตัดทิ้งทั้งแปลงเลยค่ะ แต่ต้องไม่ตัดถึงโคนต้นนะคะ ตัด ขึ้นมาจากโคนต้นนะคะ ประมาณ2คืบมือเราเนี่ยค่ะ จะทำให้ต้นอัญชันนะคะ ไม่ตายค่ะ แล้วเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ แมลงก็จะหนีไปค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีอะไรจะกินค่ะ หนอนก็ไม่มีอะไรจะกิน เขาก็จะหนีไป แล้วเสร็จแล้วเราก็อนุบาลมาเรื่อยๆค่ะ ถึงเวลาประมาณสักเดือนหนึ่งก็เริ่มเก็บได้แล้วค่ะ เพราะว่ากิ่งเขาจะเริ่มยาวแล้วก็มีดอกให้เริ่มเก็บได้ อย่างสมมติว่าเมื่อวานนี้แม่กุ้งไม่ได้เก็บนะคะ แล้ววันนี้แม่กุ้งจะต้องเก็บ ก็คือแม่กุ้งจะเก็บดอกเก่าอะค่ะ ทิ้งไปด้วย แล้วก็เก็บดอกใหม่ใส่ตะกร้า เพื่อเอาไปตาก แล้วก็ ดอกไหนที่เราไม่ได้เก็บมันจะกลายเป็นฝักทำให้ ต้นอัญชันของเราแก่นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเจอฝัก เหมือนว่าเราเก็บแล้วเก็บไม่หมดแล้วมันเกิดเป็นฝักอย่างเงี้ยค่ะ เก็บทิ้งได้เลยนะคะ เพราะมันจะทำให้ต้นอัญชันของเราแก่เร็ว ดอกก็ไม่ใหญ่ไม่สมบูรณ์นะคะ งั้นเรามาดูวิธีเก็บกันเลยค่ะ แม่กุ้งจะให้ดูนะคะ อัญชันที่เก็บแล้ว สมบูรณ์แบบนะคะ ต้องเป็นแบบนี้ค่ะ อัญชันนะคะ เวลาเราจะเก็บเราหยิบ จับไปที่ เขาเรียกก้านดอกอะค่ะ ก้านดอกแล้วก็หยิบ2นิ้วแล้วหมุนนิดนึงค่ะหมุน หมุนอย่างนี้แล้วก็ดึงเข้าหาตัวเรา จะทำให้ก้านไม่หักนะคะ ไปดูการเก็บอัญชันกันเลยค่ะ แม่กุ้งเก็บอัญชันเสร็จแล้วนะคะกำลังจะเอาไปตากค่ะ ขอตัวไปตากอัญชันก่อนนะคะ